สบายดีเด้อป้าลุงสบายดี FC ทุกท่านบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดี
ดี
ที่เขามาเบิ่งมาชมช่องสาวบัวไลเนาะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลเปิดออกมาก็เห็นแม่องุ่นย่าง
องุ่นย่างเป็ด
ย่างหยัง ย่างเป็ดย่างเป็ดพี่น้องเอ๋ยปื
มาซีมเด้
้ย
อ
เป็ดเป็นโตผู้ใด
มาซีมมาซีมนำกันเด้อ
เพิ่นปิ้งเป็ดตอนหับอัน
อันนี้ไว้น้ององุ่น
ตอนหับร้านน้อยผู้คนกะ ผดพูพี่น้องสามารถเป็นตาแสบแต่อันเนี้ย
แซ่บตะแซ่บแบ่งออกหอม
แดงบ่ลอย เอื้อยว่ามันบ่ได้แดงเลย เอื้อยว่ามันดำดำ
ดำบ่ <laughs>
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
มัน
ขนาดใส่เห็ดสูงแล้ว สูงกว่านี้แล้วก็ยัง ว้าวว้าวว้าว มันบ่ฮ้อนบ่ล่ะ
มันอะไร
เอาถ่านออกอีก ถ่านลงใส่จานนะ
แต่พื้นเลย
ตัวนี้ไฟก็บ่ได้แห้งแต่ว่าเป็ดเฮามัน
ไฟน่ะก็บ่ได้แห้งเลย
เป็ดเฮามันพี่น้องเอ้ย
มันอีหลี
หวาน ภูเขาไฟไปเลยพี่น้องเอ้ย
ภูเขาไฟเลยเอาไว้ให้เงิน
ก่อนสิเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลและช่องแม่น้ององุ่นเด้อพี่น้องเด้
ฝากนี่เด้อ
อ เพิ่นเปิดช่องใหม่พี่น้องเอ้ย
เปิดซ่องใหม่
สบายดีป่ะลุง
ดูนะลูกโอ้
อาทุยาแม่ลูก
พูดนะแม่ลูก
องุ่นเอ้ย อู้พี่น้อง พุ่น เทคนิคการย่างอัน
แค่เป็นย่อย
ย่างเป็ด เทคนิคการย่างเป็ดใหม่
เอายังใช่
สบายดีป่ะลุง
ไฟกับซองสามฐานเลย
อาจจะสบายดีป่ะลูกอ้ายิ้มพี่น้องเอ้ย
ยิ้มหวานดูยิ้มหวานยิ้มหวานดู ยิ้มหวานดู
ยิ้มดู
เฮ็ดชมเฮ็ดชมแล้วได
ว้าว ว้าว
One month ปีละ
มิติการย่างอันแบบใหม่ย่อเอา
บ่ย่อกับบ่ได้มันดำ
เมื่อแหละ ย้อน
โอ้
แล้วพาไว้หันไว้นี่ฮักก็ฮอดขับพวง <laughs> กินเดียว
มิติใหม่ ย่างเป็ดมิ แบบ อย่างนั้นเลยนะพี่น้อง ที่แท้ไฟก็บ่ได้แห้งแต่ว่าเป็ดมัน
โอ้ มันอีเลย
บ่ไปบ่ไป
ตอนหับร้านน้อยพี่น้องเอ้ยลูกเบาหา อ้ายของนางอำ กับน้องของชาวบัวไลนี่แหละ โอ้
อ้าวมันอันนี้อีหลอ
เสียงไห้ เฮ้ย
ของแม่
มันต้องใจเย็นๆในปิ่งอันนี้นะเนาะ
เนาะแม่น ไปห่อนบ่ได้
ถ้าใจห่อนมาได้
ถ้าผู้จากเมื่อผาจากเมื่ออยู่
ถ้าใจห่อนมันกินเป็ดดิบ
ยันฝนตกหำ
พอแล้วอันนั้นนะพอแล้วร้อยอันนั้นนะ มันกรอบเลย อันนั้นก็ได้แล้วปะจักกลางมันนะ โอ้ย มิติการย่างเป็ดแบบใหม่ พอแล้วร้อย ลองซอยเบิงพอเอาเงินซอยเบิง
พักก่อน
กลางมันนะเด้เออแม่นจะคำจะเอากลางมันนะนี่เออ พอเอาเงิน
มาสิฝัก
นี่กลางตัวนี้ จังหวะลองผักมึงคอยว่ามันสุกเลย
แป้งแหละ มันบางๆนะ
เหลือแต่หัว เอามาใส่อีกตัวนะ แม่เอาเงินพอกลักซับพี่น้อง
กำลัง ซับเป็ด
ซับซับ ซับ เป็นตอนหลับร้านน้อยพี่น้องเอ้ย ร้านน้อยเพิ่นก็อยู่เมืองอัน
ต้อนรับร้านเนาะ
เมืองยังก็ร้อย
หึ
เมืองยังก็ร้านน้อย
เมืองเหล่างาม
เมืองเรางามอยู่
แขวงสาละวัน
แขวงสาละวันผู้ ยินดีต้อนรับร้านน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ต้อนรับร้านเนาะ
ร้านน้อย เข้าสู่เมืองอันไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตบ้านนาบ่อเด้อพี่น้องเด้อบ้านนาบ่อเมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าใกล้เติบ
ร้
นาง
อยกว่า
ร้อยกว่าลักบ่ ร้อยกว่าลักพี่น้องเอ้ย ได้แล้วมั้งเอา ลองฟันมึง สีมือพอองุ่นหัวเป็ด
ฮ้อนเลย ฝนน่ะก็ตกเช้า ฝนตกเช้าเลยอากาศมันก็แบบนี้แหละ
ฮ้อนแน่
มันสุก
เสียงร้านหน่อยหายพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ลึง กันอยู่ แต่ว่าอยู่พุทธนั้น มันเป็นอากาศแบบว่าอีกแบบหนึ่งได้พี่น้องอากาศหนาว แต่บ้านเฮาเป็นอากาศร้อนร้อนได้ร้อนดี
เอาลงไปล่าง
สาวคิด
สบายดีเลยนะ
สาวคิดเพิ่นค่ะว่าน้ององุ่นมา เล่นน้ององุ่น
คิดมาเล่น ขึ้นมาเล่นน้ำน้ององุ่น
เป็ดกับมันโพดมันโพ
มันเป็น
บ่ได้มันธรรมดามันโพดเลย
น้ำมองนะผู้เล็ก
มันเด้
สบายดีสบายดี สบายดีสบายดี
ไฟมันก็บ่ได้แห้งดอกแต่ว่า มันแบบว่า
มัน
มันเป็ดมัน
นี่
บ่แม่นมันเด้อพี่น้องเป็ดมัน
เป็ดมันก็ได้
เป็ดมันพี่ลึก ไปเบิ่งลานน้อยพี่น้องเป็นหยังคือไหายแท้
เมตตาอะไร เมตตา
พี่น้อง พอใหม่ พี่น้อง
จ้า
โอ้ย
เออ
เพิ่นยังบ่ลึก
แก้บ่
อาหิโอเอามาไป
โดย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  อะโดยโดย
จักเดือนเหรอ มาฮะ ฮะ ฮะ
มื้อแรงยังเต็กเนาะอากาศมันเปลี่ยนอากาศได้คนนะ
จักเดือนแหละ
เรื่องตาย
อันนี้พ่อใหม่เด้อนี่ลูกสาวเพิ่น
โอ้ยอย่าหายอย่าหายลงอย่าหาย
โอ้ยผู้
ตายเลย
โอ้โอ้คว้างความเอ้ยอย่าหายอย่าหายบ่หาย
อย่าหายอย่าหายเออเด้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 อ อย่าหายลูกอย่าหายเออ
แม่ลูกอ่อนยุ่งไว้ โอ้ยลูกข่อย หาย
กินหน้านมนะ
ฮักกะมาเหาะได้จังว่าหาย
กินเบิ่ง เบิ่ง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 เอากินนมมึงดูค่ะ
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิเผาเด้อจักสิเผาหยังตอนนี้ พ่นควันกุ้มกุ้ม ขอเงินจะสิเผาหยังอันนี้นะ
ปิ้ง
บ่แม่นปิ้งเลยบ่เผาเอาไปสู่แล้วกินลูก ไปสู่เขาเจ้ากินลูก
หัวแต่ ตัดเลย
พี่น้อง
อันเดียวเลยก็
ไปโลด พี่น้องเอ้ย โอ้ ห้องน้ำมันมันตกลงใส่นี่เนาะบัดมันย่อยลงใส่อันกระซาม โอ้
ชิมดู
พดออกออกออกอยู่น้ำมันเห็นนะ โอ้น้ำมันมันตกลงเลยฮะพูด พดอยู่ออกออกอยู่ ทุกมาจักพันไปให้รถ พอองุ่นเลย
เอาซักเลยได้
โอเคพี่น้อง มาเด้อหมดจอมากินปิ้งเป็ดนำแม่น้ององุ่น ฮ้อนเด้ ฝนตกเมื่อกี้ฝนฮ้อน อยู่พุ่นคายดอก อากาศอันนั้น
โอ้ย เดี๋ยวเมื่อปีใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อันมันหนาววะ
เออ ไม่อาบน้ำเลย
บ่แต่วะ
ทุกอย่าง
ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำเด้อพี่น้อง อ้าผู้ เอาอันน่ะลูบให้หลานแน่ เอาผ้าห่อ ผ้าอ้อมนั่น ผ้าอ้อมมาจุ่มน้ำลูบให้หลานแน่ ย่านมันฮ้อน ไห้บัดฮ้องแงนขึ้นเทิง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งหลานน้อยเป็นหยังคือไห้หลายแท้ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ป้าลุงทุกท่านสบายดี